เรียกฉันมามีอะไรงั้นเหรอ ก็
ไม่สาระจะไม่เป็นนั้นจะดู鬼滅の刃高田さんはがจะดูไม่โดดูนี่มนุษย์เต็มเพส
ตามนั้น อาการหนักพอตัวเลยนะ ช่วยพานางออกไปข้างนอกทีสิ คิดตังค์นะ สบาย ดีล ตามมาสิ ข้างหน้ามีของน่าสนุกอยู่นะ
ก็อีแค่เมืองน้ำมันจะมีอะไรนักหนา นี่มันบับเบลอเพอร์ บับเบลอเพอร์วิเชลที่เขาร่ำลือไว้นี่นะ
ทำไม จะกินเหรอ
อืม
ตามสั่งครับท่านโชกุน อ่ะลองกินดู
อร่อยดีแฮะ
Part of your world ตลกเป็นบ้าเลย
ทำอะไรอ่ะ โห ลาลาลานานา
พระจันทร์สวยดีนะ
นั่นสินะ
จะทันดูพระอาทิตย์ตกนะ ถ้าไม่มีใครเอาแต่แวะนู่นแวะนี่อะ
อย่ามาเซลนะ
<laughs>
ขอบคุณนะที่พาฉันมาเที่ยวนะ ถึงแกไม่แค่เควสในมิโกะมาเถอะ
อ้าว รู้อยู่แล้วเหรอ แต่ฉันก็ไม่ได้ทำเพื่อเพชรไปทั้งหมดหรอกนะ
แล้วมัน
อยู่มานานจนลืมหรือไงเธอเนี่ย วันนี้วันอะไรกันนะ
โอ้ วันนี้เคนซอเมะอัพตอนใหม่นี่นะ
โอ้ยไม่ใช่ วันเกิดเธอกันไหนบ้องเอ้ย
จริงด้วยแฮะ
รู้แล้วก็รับนี่ไป
อ่ะใจเย็นสินี่มัน
ฟาร์มมันตั้งนานกว่าจะได้รู้ไหมเนี่ย ใส่แล้วก็หัดขี้ให้มันเยอะๆหน่อยเข้าใจ
ขอบคุณนะ
เออ พอแล้วน่ะ น่ารัก เออใช่ มีหลายเมนูนะบอกให้เราทำอาหารน่ะ ทำปะ
ไม่